ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่กดแล้วขอให้คุณนั้นเก่งเหมือนบุญซีรี แต่ถ้าคุณเป็นคนที่กดกระดิ่งด้วย ผมขอให้คุณนั้นปราบสัมภเวสีเก่ง
โอ้ ไม่น่าเลย ท่านไปชนคนตายเหรอเนี่ย เอ้ย น่าเสียดายจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้ เอ้ยน่าเศร้ายิ่งนัก เอ้ย โอเคนะ แล้วแกมาได้ยังไงเนี่ย
เอาให้นายชนผู้ใหญ่บ้านที่คิวตายดิ
เดี๋ยวนะ เขาออกเป็นข่าวตั้งงานแล้วโว้ยว่าผู้ใหญ่บ้านที่คิวตายตั้งแต่บุญสิริไปแล้ว
อ๋อ
เอ้ยอะไรเนี่ยนี่ลุงอะไรเนี่ยฮะ อะไรลุงประเสริฐเหรอ
อ่ะไม่รู้อ่ะ
เอ้ยนะวันนี้ผมมือปราบสัมภเวสีหมอปราช นะ ผมชื่อปราชนะอย่าอ่านว่าปลานะผมชื่อปราชเรียกผมว่าหมอปราชนะไม่ใช่แค่มันกับปราชนะไม่ใช่นะผมชื่อปราชนะหรือว่าเรียกว่าปาดก็ได้แล้วนะ จริงๆผมไม่ได้ชื่อปาดหรอกผมชื่อสมศักดิ์นะ วันนี้เราจะมาปราบสัมภเวสีกันนะสัมภเวสีตอนนี้เขาว่ากันว่ามันเป็นผีฝรั่งอะนะ ผีตัวนี้ชาวบ้านเขาลือกันว่ามันเฮี้ยนมากๆนะมันไม่มีทางตายอย่างเด็ดขาดเลยนะ วันนี้เราจะมาปราบสัมภเวสีตนนี้กันนะ พร้อมหรือยังไอ้หนู
อัพ
น่ารักดีผีตัวนี้รับซื้อนะครับ25 บาทเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยครับมา
ฮะเอาไหมล่ะไฟฟ้าช็อตอ่ะ
ไม่เอาลงโทษขอโทษครับขอโทษครับ เห็นไหมเนี่ย ลุงก็อายุประมาณ70 กว่าๆแล้วนะ
ผมอายุ300
โอ้โห เว้ยเราควรจะเก็บศพไปดีไหม
ไม่มันเก็บไม่ได้อ่ะผมยึดไว้แล้วอ่ะ
เก็บศพไปทำลาย เอ้ยแค่ชนคนนี้ รถพังเลยครับพี่น้อง <laughs> รถพังเลย
อะไรผมจะได้อ่านบท
นี่เราต้องท่องบทสวด
ผมจะได้อ่านบทตรงนี้ด้วย
เราต้องท่องบทสวดนะ คุณอ่านสิเพื่อไว้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
โอ้โห
ผมกลายเป็นมุมมองบุคคลที่สามซะงั้นวัด แอป
เอาแล้วนะ The Mark V
เดี๋ยวมาวี
Hazardous Hazardous Hello The Mark V Hazardous Environment มาหมอน
มาละ
สูตร
เดี๋ยวมาวี
The Mark V
ฮาซาดอส
Hazardous
Environment
Environment
สูตร
สูตร
เดอะบาร์วี
The Mark V
ฮาซาดอส
เดี๋ยว นี่มันต้องชื่อสูตรหรืออะไรเนี่ย มันไม่เกี่ยวเลยไว้อะไรเนี่ยโอ้ย ไปเราไปปราบสัมภเวสีได้แล้วเฮ้ยดิ
ไปได้แล้ว
เฮ้ยเมืองนี้มันล้างจังเลยเนี่ย มันเป็นเมืองอะไรสักอย่างสินะ เดี๋ยว
สุดยอด
มันจะทำลายเมืองนี้เหรอ
เดี๋ยวรถมันเป็นไรอ่ะ
รถเดี๋ยวรถพัง คุณไปทำลายรถเดี๋ยวนี้โอ้โห เดี๋ยว ออกไป
โอ้รถ ลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว
เดี๋ยว เมืองเละหมดแล้วโอ้ย โอ้ยอีนี่
โอ้ยรถ
โอ้ย รีมูมันออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วเรียบร้อยไปแล้วไอ้ผีเนี่ยสัมภเวสี ไป
โอ้
เดี๋ยว
โอ้มันแบบ
ลำแสงแห่ง โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวโคตรโหดเลย
มันยิงแฟดใส่ผม
เดี๋ยวโอ้เมืองไปหมดเลยเมืองเละหมดแล้ว
บัดนี้หน้าตานายน่าเกลียดมากเลยน่าเกลียด
เอาลงรถเปิด
อี
น่ากลัว
อี
ช่วยด้วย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  อ้าว
ย่า ย่า
เดี๋ยวฮิว
ย่า
ก่อน คลิกขวาเพื่อฮิวนะ
อ่ะ รู้จ้ะ
อุ้ยโอ้โหยิงแฟดใส่โอ้โหผี หน้าตาโคตรน่าเกลียด
ยิงแฟดใส่
อะไรหนู เน่าเหรอ
หนู หนูวัด
เรียกมันหนูเน่า
หนูถอ หนูถอ ช่วยด้วยเราเจอหนูถอ
หนูเดี๋ยวมันเป็นหนูเลย เดี๋ยวสิคุณฆ่าผมตายนะ
เออ
โอ้ยทำอะไรของคุณเนี่ย
โทษทีปืนมันดีดเกินไปถึงจะเป็นผีที่ไม่มี
เดี๋ยวนายไปล่อมันไหมเดี๋ยวเติมกระสุนก่อน
โอเค แป๊บนึงเดี๋ยวไปล่อมันให้เอาไหม
มันอยู่ไหนของมันเนี่ย
เดี๋ยวเราหาไม่เจอ
มันหายไปแล้ว ผีหาย <laughs> ต้องกดกระสุนใหม่เป็นพันรอบ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ามันหายไปแล้วเอ้าอุ้ยมันขึ้นมาแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวอะไรมันแปลงร่างเหรอ
อุ้ยมันแปลง โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยพลัง
คุณเล่ามันไว้อย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้
โอ้โห
เดี๋ยวผียิงระเบิด เมืองไหม้หมดแล้วเนี่ย อะไร เราปราบผีไทม์
โอ้ยคุณ
อะไร
นี่นะกระสุนเราหมดแล้วล่ะนาย
เดี๋ยวมันเดินกลับหลังมาพระเจ้า เย้ ร้อนร้อนร้อน
อย่า
ไม่เอา ไม่เอาโว้ยมันน่ากลัวโอ้
เอากระสุนหมด
โคตรน่ากลัว อย่าคุณอย่าทำกับผมแบบนี้ น่ากลัว
เฮ้ยไม่คุณอย่า
ไม่เอา เรากลัวตัวนี้ไม่เอา
ไป อย่าไป
น่ากลัว
เอาไปซะแล้ว
เรากลัวตัวนี้ น่าเกลียดอ่ะ เดี๋ยว มีอะไรอาจจะ มา ปืนที่เทพไพโลให้มา
เดี๋ยวนาย มันมาแล้ว
เดี๋ยว ยองยอง โอ้บอกว่าหยุดไม่ได้บอกให้ยิงเดี๋ยวมันจะ อู้ ตายตายตายพี่น้องตาย ตายตาย ตายเด้อพี่น้องตายจึ๊ก ตายตายแค่
บอกว่าอย่ามาเดินขวางทางผี
โอ้โหผี
ปืนปราบสัมภเวสี
ทำไมผีมันอึดขนาดนี้เดี๋ยว
โอ้ไม่นะมันรุนแรงเกินไป
คุณกันผีไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมเติมกระสุนแป๊บนึง
ผมตาย
<laughs> คุณก็ไปเกิดใหม่ซะ
โอเคเกิดใหม่ละ โอ้ยมันมาแล้วโอ้มันยืนแล้วมันยืนได้ด้วย
โอ้ผีมันก็ยืนได้ดิ
ปืนสาบสัมภเวสีเอ้ยปืนสาบสัมภเวสีปืนสาบสัมภเวสี
ปืนป่าเว้ยไม่ใช่ปืนสาบ จะมาสาบสัมภเวสี
โอ้สิ่งที่ใช้เวลาก็ใช้
โอ้โหโอ้โหมันวิ่งโคตรเร็วอ่ะเดี๋ยว
มันวิ่งเร็วเกินไป
ก็โดดไว้วิ่ง
Burn baby burn
วิ่งแล้วก็โดด
Burn baby burn
เดี๋ยวสิคุณล่อมันไว้ก่อนคุณล่อมันไว้ก่อนเดี๋ยว
อ๋อโอเคได้เลย
ผม support ให้
อ๋อ Oh my god Oh my god Hand cannon
คุณทำอะไรคุณเนี่ย
Hand cannon
ผีหาย นี่ไงผี เนี่ย
โอ้ Hand cannon โอ้ผี ผี
เดี๋ยวยิงใส่ตัวเองเนี่ยนะเดี๋ยวสิเราไม่เอาเรากลัว โอ้โหผีปล่อยลำแสงได้
บ้า ทำไมนายไม่สู้เองล่ะทำไมนายต้องฮิวให้เราด้วย
ไม่รู้เราก็สู้เนี่ย มันน่ากลัวเนี่ยเมื่อไหร่มันจะตายอีกทีเนี่ย The Mark V ก็มาอยู่แล้ว วันนี้ ถ้ายังมี The Mark V ก็ดี
เออเดอะมาร์คหายไปแล้ว
<coughs> เอาเอ้ยลงเปิดเร็วเข้าลงเดี๋ยวนี้เข้าลงเดี๋ยวนี้โอ้ยผีมันเข้ามาแล้วเดี๋ยว ผีเข้า แล้วคุณไปยิงกันทำไมในโรงล่ะนะ
โอ้ยจะหลุดเอาไว้
โอ้โหแกก็ขังผีไว้ดิขังผี
ขังไม่ได้โว้ย
มันวิ่งเร็วเกินอ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนมีอะไรจะบอกตอนนี้ผมโทรไปหา
อุ้ย
หน่วยรัฐบาลแล้วเขาบอกว่าเขาจะยิงระเบิดมา
น่ากลัว ตกใจหมดเลยดู เดี๋ยวดิ
ระเบิดมาแล้ว
ตายเลย คุณยิงผมทำไม
ไม่นะไม่นะ เขามองไม่เห็น นายต้องแจ้งพิกัด
โอ้ย ไม่ต้องมาอ้างเลยดู เอ้ยยิงผิดได้ไงคุณตั้งใจยิงผม โอ้ย
ก็เขา อ้าวแล้วผีหาย
ไม่เป็นไร ไอ้ผีสัมภเวสีตรงนี้ต้องเจอปืน
โอ้ my god
ไอ้เจ้านี้ต้องเจอปืนปราบสัมภเวสีที่แท้จริง
นิวเคลียร์ โอ้ไม่นะมันโอ้มันโดนนิวเคลียร์ไม่เป็นไรเลย โอ้นี่มันระเบิด โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยว ผีโอ้โห
ทำอะไรระเบิดเลยซะ
นี่คือปืนปราบสัมภเวสีแท้จริง
เดี๋ยวแล้วนายไปเอามาจากไหนของนาย
ซื้อมา
เดี๋ยวแล้วนายไปเอามาจากช่องไหนกันแน่เนี่ย
โอ้โห
ถามหน่อยนายไปเอามาจากช่องไหน
ไอ้นะ
นายไปเอามาจากช่องไหน
ไม่รู้ก็เสกมาเองเนี่ย ปลุกเสกมันมาโอ้โหผี
โอ้ยผีมาตีกันเนี่ย
โอ้โหผีแปลงร่างเหรอ อ้าว
มันยังไม่แปลงร่าง โอ้
โอ้ตายไวเลยคุณ เดี๋ยว
ผีบั๊ก
อีกแล้ว เอ้า
ไม่นะผีหายแล้ว
ผีหาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว ผีมันไม่ได้อื่นกันนะ เดี๋ยวสินี่มันผี
โอ้โหโคตรเร็ว
คุณเอา
โอ้ผีแม่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะโอ้โหพระเจ้าผี เอาเขาต้องใช้โอ้ข้อสารเสกก็ทำอะไรมันไม่ได้
ข้าวสาร
โอ้โหแม่งวิ่งโคตรเร็วเลย
คุณ โอ้ยคุณอย่าล่อมาขึ้นมานะ ไม่งั้น
ดังมาแล้วไง
โกดังไหน
ไม่อะมันเดินออกโกดังไปแล้ว
โกดังอะโกดังไหน
แล้วผมจะขังโกดังมันไว้
ไหนอะ
โกดังด้านใน
มันมีหลายโกดังโพสแล้วโกดังไหนแล้วนี่
ผมจะปิดมันเอาไว้ผมจะปิดโกดังอันนึงเอาไว้ ผมก็พยายามเข้ามาในโกดังนี้ให้ได้แล้วกัน
นั่นไงผีเปิดหูบุตรแห่งซาตาน
โอ้ my god
เดี๋ยวมันวิ่งมา อ่ะ <laughs> ผีติดบั๊ก อ้าว คุณเดี๋ยวคุณยิงผีเดี๋ยวนี้คุณยิงผีเดี๋ยวนี้
ผมยิงผีตรงไหน
เนี่ยยิงผีตรงหน้าประตูเนี่ยคุณ เดี๋ยวมันดักแล้วเนี่ย
เออได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เนี่ยผีมันติดอยู่เนี่ย เร็วคุณยิง
เอา เขาซัด โอ้โห
เดี๋ยว
ตายว่ะ
ผีหรืออะไรเนี่ย โดนบ้างมันเนี่ย
พลังแห่งผีผีจะแปลงร่างอย่า
ฮะ
ผีจะแปลงร่าง
เดี๋ยวยิงเลยเดี๋ยว ยิงผิด
โคตรไร้ประโยชน์เลย
เดี๋ยวยิงไม่โดนทีเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ผีจะแปลงร่างเป็นร่างทรงที่ข้าเคยสิงสถิตอยู่
นี่ครับผี โอ้โห
นี่คือร่างทรงที่ข้าเคยสิงสถิตอยู่เมื่อนานมาแล้ว
เร็วเร็วคุณเอากรงมาขังมันเดี๋ยวนี้โอ้โหผี
3,000 ปีที่แล้ว
เร็วคุณอย่าเล่นสิเร็วคุณเอากรงมาขังมันเดี๋ยวนี้เร็วเร็ว
ใช้ร่าง โอ้ยจะเอาโกมาจากไหน
กรงไหนก็ได้ที่มันขังมันได้อะ
โอเค
เดี๋ยวนะนี่มัน EDC
นี่แหละร่างทรงของผม
อย่าเอากรงขังรอบๆมันเลย
ร่าง มันเป็นร่างทรงเก่าของผมอะ
โอ้
ระวังนะ มันสปีด <laughs> มันสปีดเก่งมากๆเลยตัวเนี้ย เห็นไหมมันออกมาไม่ได้
โอ้โห เดี๋ยวเขาสมมติเอาเฮ้ยผีมันไม่เข้ากรงโว้ย โอ้โหผีเดี๋ยวโอ้โหผีคุณทำอะไรกับผีเนี่ย โอ้ย
โอ้โห
ผีปล่อยพลัง เดี๋ยวสิติดเลย นั่นไงผี อ้าว อ้าวเดี๋ยวนะ นั่นไงโอ้โหผีมันไม่เข้ากรงผีมันหลุดออกมาแล้วโอ้โหผี โอ้ผีปล่อยลำแสงแล้วคุณอยู่บนนี้แหละ
โอ้ รู้สึกแย่
เรายิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลยข้ามมาเลย เร็ว ยิงมันยิงมันยิงมันโอ้เดี๋ยวนะ
โอเค
เอาผีติด
ผีติดแบบนี้นะดี
แล้วลงไปลงไปเดี๋ยวนี้ลงไปเลย แหละ โอ้ยอย่าใช้ลำแสง
อะไร
อย่าใช้ลำแสง
ไม่มีใครเชื่อแสง
นี่คุณดักคุณยิงมันไว้คุณยิงมันไว้
เออ <laughs> เออเออเอาผีบัก
<laughs> ผีไม่เป็นไรถ้าผีบักก็
เรามาเล่นเหมือนแต่ก่อนกันดี
ถ้าผี <laughs>
ผีเอาผีค่ะ
ผีหลุดเลยเอาผีหายโอ้นี่ไงผี
เอาผี เอาคุณนะผีเอาผีอยู่นี่ ผีตัวนี้มันร้ายกาจเกินไป
เดี๋ยวไอ้ผีมันไปเข้ากรงเลยเนี่ยเดี๋ยว เอา
มันไม่เคยเข้ากรงอยู่แล้วอ้ว
โจ้ เดี๋ยว ผีขึ้นมาแล้ว ผีขึ้นมาแล้ว เอาไงดีโอ๊ย
เราคงต้องใช้สิ่งนี้แล้วล่ะ เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยอยากจะใช้เอาซะเลย <laughs> เป็นอาวุธที่อันตราย เป็นอาวุธที่อันตรายมากๆเลย
เมื่อเราจัดการมันไม่ได้ก็ใช้
ในระยะไกลเลย โอ้มันไม่เป็นไรเลย
อย่าบินสิคุณคุณเป็นผีนะ
เอาก็ผมเป็นผีอ่ะโอเคไม่บินก็ไม่ค่อยชอบ
มันวิ่งมาแล้ว เว้ย
มันระเบิดพลัง
เดี๋ยวสิคุณอย่าให้มันวิ่งมามัน
พระเจ้า
ติดเลย เดี๋ยว
เฮ้ยมันติดแล้ว
เดี๋ยวคุณรอผีมาทำไม ผีน่ากลัวนะเนี่ย บินได้ด้วย
อะไรไงมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ระเบิดมันรุนแรงมาก
เอาไว้ผีเอายิงผิดที่เดียว
เดี๋ยวแล้ว
ไม่เป็นไร เมื่อ มันเล่นไม่ได้เอาชนะผมก็จะใช้สิ่งนี้ เพื่อเพราะลิขสิทธิ์แท้
เดี๋ยว
เอาผีหาย
ผีตกท่อน้ำ
เดี๋ยวมันขึ้นมานะ อย่ามันปีนได้เพื่อนไหนดูดิ ให้ผมเผามัน
เอา
นี่ไง โอ๊ย
เอาใครตาย
นี่ไงผี เอาคุณยิงผมบ่อยเลยเอ้ย
ขอโทษ
เดี๋ยวคุณตั้งใจฆ่าผมหรือไง
ไม่ได้ตั้งใจ
อยู่ไหนเนาะนี่ไง
มาเดี๋ยวผมจะยิงมันระยะไกล
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงนี่นะคุณ
อะไร โอ้ยพวกคุณถอยไปเดี๋ยวผมจะยิงระเบิดใส่ คุณถอยไปไกลๆเลยถ้าตาย
เดี๋ยวแล้วทำไมคุณเอาเป้าไว้ทำไมคุณเอา
นี่มันเป็นระเบิดไม่ธรรมดาเลยมันไม่ใช่ระเบิดธรรมดา
ทำไมของคุณยาวเลยอะ ทำไมของคุณยาวเลยอะ
ถอยไป
เดี๋ยว
บอกแล้วให้ถอยไป
ก็หน่อยพูด เดี๋ยวมันอยู่ในนั้น
อ้ว โดนตด โอ้ my god
เดี๋ยวคุณตั้งใจฆ่าผม
โอ้
เดี๋ยว ใช้ผิดอัน
ผีล่ะอ๋อนี่ไง เดี๋ยวจะจุดอันนี้ก่อน กระเป๋า เนี่ย
โอ้ย
ใช้อะไรของคุณเนี่ยโอ้ย
ระเบิด ผมไม่ได้ทำโอ้
โอ้โหดู เดี๋ยวเผาไปเลย
ผีดุผีดุ
ผีดุ
เอาไม่นะผีดุ อ้าว มันหายไปแล้ว
โอ้ยผีมันไม่ได้หาย
นายผีมันหายไปแล้วจริง
จริง อันนี้เรื่องจริง
ๆเออหายไปแล้วเออเห็นไหมมันหายไปแล้ว
ระวังนะ ระวัง
เออ
เดี๋ยวนะคุณ เดี๋ยวผีมันยังไม่ตาย โอ้โห โอ้โหผีเดี๋ยวโอ้ยผีมันเป็นได้ขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวใช่ผีไหมเนี่ยโอ้ อย่าหยุดเดี๋ยวนี้คุณเดี๋ยวมันโกรธ
โทษที
เดี๋ยวโอ้โหผีทำไมผีมันอะไรเนี่ยโอ้โห
โทษทีล่ะนาย เราโทษทีล่ะนายเรารู้เท่าไม่ถึงการล่ะนาย
นายทำอะไรเนี่ย เราผิดเองนาย เออทำไมมันเดินแบบเนี้ย เดี๋ยวมันน่ากลัว
มันเดินได้น่าเกลียดมาก
เดินเหมือนอะไรลาปซี่มาอ่ะอ่ะไอเดินลาปซี่มาอ่ะ
อะไรใครซี่มา
ผีมันโกรธแล้วคุณ
เออเอาเถอะนะ
โอ้เดี๋ยว จับผีตัวเล็กๆมันอุ้ยตายอีกแล้วโอ้โห
เอาเถอะนะ
เดี๋ยวนะจากผีตัวเล็กๆมันโอ้โห
เอาเถอะนะ
จาก <laughs> เดี๋ยว จากผีตัวเล็กๆมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
นิวเคลียร์ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ไอ้
เดี๋ยว มันตายเนี่ย
โอ้โห โอ้ my god มันยังไม่ตาย
มันน่าจะตายแล้วแหละ เดี๋ยวมันยังไม่ตายโอ้โห คุณทำให้มันไม่ตาย
แม่งโคตรแข็งแกร่งเลย
ต้อง ระวังนะเพื่อนอยู่ด้านหลังเราไว้
โอ้ย
นายอยู่ด้านหลังเราไว้ด้าน
โคตรแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเลยตัวนี้
ต่อให้เราอยู่ด้านหลังไว้เนี่ยเออด้านหลังแล้วก็
โอ้
นี่อะไร
ควันขโมงโฉงเฉง
สวัสดี
โอ้
เอาผีแห้งโอ้โห เอาเฮ้ยเดี๋ยว
ระเบิด
เมื่อกี้อะไรกระจายออกมาเหมือนหินน่ะ
ระเบิดขวดมันคือระเบิดขวด
จะอุ๊ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรคุณระเบิดนิวเคลียร์
เออ
ไม่เป็นไรเราใช้สิ่งนี้ก็ได้
มาเลยเฮ้ยทุกคนตอนนี้สหรัฐกำลังจะประเทศเรากำลังจะส่งนิวเคลียร์ลงตรงนี้
นั่นแหละ ดีดี
โปรดระวังทุกคนโปรดระวัง
โอ้ แต่พักก็จะมี atomic bomb อีกจะโอ้
โอ้
น่าจะตายได้ละมั้ง
ผมบอกแล้ว
เดี๋ยว อีเกมเดี๋ยว น่าจะตายแล้วนะ ตอนนี้ออกไปไม่ได้อะโคตรแหลก
โอ้ my god
คอม วายคอมแกทำอะไรกับคอมฉัน
เฮ้ย
แกข่มขืนคอมฉันเหรอ เดี๋ยวโอ้โหหันกลับไป
ทุกคน นี่นาย
อะไร
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย โคตรแหลกเลยเดี๋ยวมองไม่เห็น
ในที่สุดมันก็หายไปแล้ว
ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวควันมันหนามาก อะไรอะ ไม่แน่มันอาจจะมา
หายไปแล้ว
ไม่แน่มันอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้นะ
ไม่ใหญ่ขึ้นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวโคตรแหลกเลยตอนนี้เดี๋ยวผมหันไปไม่ได้ผมทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
ผมเจอไททัน60
เดี๋
เมตรด้วยไม่ใช่ละ
ยวมันโคตรแหลกแล้วเนี่ยเดี๋ยว
โอ้แหลก ระเบิดนิวเคลียร์ทำด้วย
มันน่าจะหายไปแล้วนะ
ใช่มันน่าจะหายไปแล้ว
ตอนนี้หันไม่ได้เลยอ่ะ
ปิง
ปิงเดี๋ยว FPS เท่าไหร่เดี๋ยวคุณ เดี๋ยว
ปิงกินเหรอนาย
อะไรนะ
เราโดน
ได้แล้วอ่ะคอมยังรับไหวอยู่ เจ้าเลยไง โหตอนนี้ออกก่อนโอ้โหตอนนี้ฉุกเฉินมาก โอเค
ผมเกิดใหม่ไม่ได้
โอ้ เดี๋ยวคุณทำอะไรลงไปคุณรู้ตัวไหม
ผมไม่ได้ทำ
<laughs> โอ้เอาแล้วนะรอบนี้เราก็ถือว่าวิญญาณปราบสัมภเวสีก็ได้แล้วนะ วันนี้เราปราบสัมภเวสีสำเร็จไม่รู้แหละเพราะว่าระเบิดอานุภาพของระเบิดมันร้ายแรงจนเราไม่เห็นผลมันเลยนะ
ไม่ฮะมันโดนกำจัดไปแล้วผมเป็นคนเห็นผมเห็นมันหายไปแล้ว
ไม่แน่วิญญาณอาฆาตแค้นของมันอาจจะกลับคืนมาก็ได้นะ
อ่า
โอ้โหเราต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแหละ